สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในเกม Call of Dragon นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาอัปเดตวันที่ สิบเอ็ด สิงหานะครับว่า เหตุการณ์เซิร์ฟ สามสิบสาม เป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนจุดที่เรามีสงครามนะครับ ตอนนี้เป็นยังไง อ่า ประตูไหน ประตูไหนเอ่ย อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ หาประตูไม่เจอ เอ่อ ประตูนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันต้องประตูเลเวลสามนะครับ ประตูเลเวลสาม สามหรือสี่ สามสิ เอ่อ ผมลืมอ่ะ มันอยู่ตรงไหนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แถวนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เล่นจนลืมหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ประตูไหนเป็นประตูไหนบ้างเนี่ย เอ่อ ผมจะดูแล้ว ตอนนี้ผม คิดว่าหาไม่เจอนะครับ ช่างมัน อ่า เอ๊ะ แถวนี้หรือเปล่า นี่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  หน้าตรงนี้นะครับ ก็น่าจะโดนยึดเรียบร้อยนะ ตอนนี้นะครับ อ่ะ เขาก็ดันมาแล้วนะครับ ดันมาเรื่อยๆนะ พยายามดันเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้เราก็ฟาร์มนะครับ เหตุการณ์ฝั่งเราก็ปกติครับ ฟาร์มนะครับ เก็บเงินไป ฟาร์มเก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นเขาอยากดันก็ให้เขาดันไปนะครับผม ฝั่งเราไม่สนใจอะไรครับ ตอนนี้ฟาร์มอย่างเดียว หรือว่าเขาสนใจไม่รู้นะ อ่า วันนี้ก็เป็นวันปกติอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ยังไม่ค่อยมีคำสั่งอะไรมานะครับผม เรามีทหารเสียชีวิตไหม ไม่มีนะ อ่า ภารกิจ เลเวล สี่สิบหก อ่ะ เปิดของรางวัลฟรีประจำวันก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค มีอะไรอีกไหม ตอนนี้ผมต้องหาทรัพยากรเพื่อที่จะอัพกำแพงใช่ไหม เยอะนะ เอาเงินก่อน เงินเมื่อกี้มีหนึ่งล้าน เราลงไปให้ไปประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแล้วกันนะครับ หนึ่งล้านหนึ่ง ในการที่เราจะไปเก็บรวบรวมนะ อันนี้เจ็ดแสนห้า เราลงไป อ่า แปดแสน อ่า แล้วอันนี้ล่ะครับ อ่า ห้าแสนหก เราก็ลงไปประมาณหกแสนแล้วกันนะ จะได้แบ่งทหารให้คนอื่นด้วยนะครับ จะเอาไปคนเดียวไม่ได้นะครับ อันนี้สองแสนห้า สองแสนห้า ผมก็จะยัดไปประมาณสามแสน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนมันน้อย อ่า ตอนนี้แร่ใช่ไหม คือแร่มันน้อยใช่ไหม โอเค อันนี้เจ็ดแสนห้า เดี๋ยวมาลงแร่แล้วกัน อันนี้ไม่พอนะ เดี๋ยวมาเป็นธนู อ่า ลงไปแปดแสน โอเค ตอนนี้ก็ครบห้าตัวละ เราก็ปล่อยให้มันฟาร์มไปนะครับ แล้วเราก็รอเวลาที่มันฟาร์มเสร็จนะ เด้งขึ้นมาแล้วเราก็เข้ามาฟาร์มใหม่ แล้วก็รับไปครับ ประจำวันของเรานะ อ่า นี่ก็เป็นเทคโนโลยีนะครับ สำหรับ อ่า กิลนะ ที่เราต้องวิจัยช่วยนะครับ ช่วยกันวิจัยนะฮะ ของเงินผมเยอะมากเลย มีเป็นล้าน อ่ะ โอเค กดเรียบร้อย อุ๊ย กล่องเต็ม กล่องเต็ม ได้แปดชั่วโมงครับ อ่ะ เราก็รับไป กล่องจะได้เต็มอีกรอบนะครับ ยิ่งรับเยอะรับบ่อยมันก็ได้เต็มบ่อยนะ อ่ะ หมดยังอ่ะ โอเค เหลือด้านบนนะครับ กด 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 อ่า เรียบร้อย โอเค อันนี้ก็ทรัพยากรอาณาเขตนะ ที่เราได้มาฟรีๆ อันนี้ผมไม่ได้เก็บมาเลยอะ น้อยมากเลย ภารกิจประจำวัน ผมไม่ ไม่ค่อยได้ทำเลย มันยังไม่ค่อยมีเวลาด้วย แล้วแบบมันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นด้วยฮะ เนี่ยเราก็ทำประจำวันไปเรื่อยๆนะ ฮะ ตรงนี้มีแจกอะไรไหม กล่องจดหมาย ไม่มีเนาะ อันนี้เขาก็มีประกาศของเขานะครับ เดี๋ยวค่อยมาอ่านนะ โอเค เขา เขาสร้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยส่งมาสร้าง ตอนนี้เราปล่อย เพิ่งปล่อยฟาร์มไป โอเค สำหรับวันที่ สิบเอ็ด วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน สถานการณ์ก็ปกติดีนะครับ ที่ไม่ปกติก็น่าจะกำลังโดนไล่ยึดพื้นที่นะครับ เซิร์ฟอื่นเป็นยังไงกันบ้างทุกคนก็มาคอมเมนต์พูดคุยประจำวันกันได้นะครับผม ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าผมไม่ได้ทำคลิปมะรืน ก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ก็จะพยายามทำคลิปอัปเดตประจำวันไปนะครับ ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดี แล้วก็คอนเทนต์อัปเดตประจำวันไปเลยแล้วกันนะ จนนู่นอะ จบซีซั่นอะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ